สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน TikTok นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มียอดคนดูน้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดให้เพิ่มมากขึ้นนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยผมก็จะเข้ามาที่หน้า Google นะครับแล้วก็พิมพ์ไปว่า km นะครับ -social นะครับแล้วก็กดค้นหานะครับ เราจะเจอเว็บแรกนะครับ km-social.com นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ หรือคุณผู้ชมนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ km-social.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครใช้งานนะครับก็คลิกมาที่สมัครใช้งานเลยนะครับ เขาก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลและรหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับแล้วก็กดสมัครใช้งานกันได้เลยนะครับ หรือใครไม่อยากกรอกข้อมูลตรงนี้ให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานด้วย Google ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเรียบร้อยกันแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้มาเลยนะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้ด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้เลยนะครับ เราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ km-social.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ ยังไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้นะครับหรือว่ายังไม่เคยเติมเงินนะครับก็ให้คุณผู้ชมมาที่เมนูเติมเงินกันก่อนเลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเลือก2ช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับก็ใช้ได้ทุกธนาคารเลยนะครับ คุณผู้ชมก็แค่ใส่ยอดจำนวนเงินไปนะครับแล้วก็กดจ่ายตรงนี้นะครับก็จะมี QR Code ขึ้นมาให้เราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่2ก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ ช่องทางนี้ก็จะเติมเงินได้2สกุลเงินนะครับก็จะมีเงินไทยและเงินดอลลาร์นะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ และในทุกช่องทางเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างนะครับ คุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนคุณผู้ชมก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นแล้วก็เติมเงินให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วต่อมาให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่กันเลยนะครับ แล้วเราก็มาดูที่หมวดหมู่กันเลยนะครับในหมวดหมู่ตรงนี้จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook TikTok Instagram YouTube นะครับแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ เราจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เลือกมาที่เพิ่มคนดู live stream ตรงนี้เลยนะครับ S1 คุณภาพดีนะครับก็เลือกมานะครับ แล้วก็มาดูที่บริการต่อนะครับ ในบริการจะมีอยู่4บริการนะครับก็จะมีระยะเวลาในการขึ้นนะครับของคนดูนะครับมีที่30นาทีถึง120นาทีเลยนะครับ คุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าต้องการจะให้คนดูนะครับขึ้นเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมก็เลือกไปเท่านั้นเลยนะครับผมจะเลือกเป็นบริการแรกตรงนี้นะครับ พอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยเลยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดของบริการที่เราเลือกมานะครับ ตรงนี้จะแนะนำให้ผู้ชมอ่านตรงคำเตือนนะครับแล้วก็ดูตรงตัวอย่างลิงก์ที่ถูกต้องกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์ตรงนี้ก็ให้คุณผู้ชมกลับไปที่ TikTok นะครับแล้วก็มาที่หน้าไลฟ์สดที่เราต้องการจะเพิ่มยอดคนดูนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์มาเลยนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับ ต่อมานะครับในส่วนจำนวนตรงนี้นะครับเขาบอกขั้นต่ำมาที่10นะครับถึง 10,000นะครับ คุณผู้ชมก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดคนดูไปเท่าไหร่นะครับผมก็จะใส่ไปที่20นะครับ พอเราใส่จำนวนไปเรียบร้อยนะครับก็กดส่งตรงนี้เลยนะครับ พอเรากดส่งเรียบร้อยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับให้คุณผู้ชมมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันเลยนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์ของเรานะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์ไลฟ์สดที่เรา ใส่เข้ามานะครับตรงนี้ให้ผู้ชมคลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ไลฟ์สดถูกต้องหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าลิงก์ไลฟ์สดไม่ถูกต้องนะครับยอดคนดูก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับคุณผู้ชมก็เช็คกันดีๆนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายแล้วก็ปริมาณที่เราใส่เข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เรายกเลิกขออภัยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับตอนแรกนะครับ แล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ากำลังประมวลผลนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ประมวลผลนะครับก่อนที่เราจะไปดู ยอดคนดูของเรานะครับใน TikTok นะครับเดี๋ยวผมก็จะแนะนำเมนูนะครับในเว็บไซต์ก่อนเลยนะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับแล้วได้ใช้งานเว็บไซต์นะครับแล้วก็เกิดมีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับหรือว่ามีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นะครับก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เขาจะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกนะครับว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับอะไรนะครับก็จะมีออเดอร์การชำระเงิน การชำระเงินนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับ สมมติคุณผู้ชมมีปัญหาออเดอร์ก็เลือกออเดอร์มาเลยนะครับแล้วก็ ตรงแจ้งปัญหาตรงนี้ครับเขาจะมีบอกนะว่าเราจะขอเร่งความเร็วหรือว่าขอเติมยอดนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับแล้วก็จะมีเลขออเดอร์ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็นำเลขออเดอร์ที่คุณผู้ชมสั่งซื้อไปนะครับนำมาใส่ตรงนี้แล้วก็พิมพ์ข้อความแจ้งแอดมินไปได้เลยนะครับหรือว่าถ้ามีไฟล์อะไรที่อยากจะแนบไปก็สามารถคลิกตรง attach ไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอใส่ข้อมูลกันเรียบร้อยนะครับก็กดส่งตัวเลยนะครับ แล้วต่อมาหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับแล้วก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับให้ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะครับก็ให้คุณผู้ชมมาที่เมนูแนะนำเพื่อนกันเลยนะครับ ในเมนูนี้นะครับก็จะมีลิงก์ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถแชร์ลิงก์ตรงนี้นะครับให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำถึง 5% กันด้วยนะครับ แล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมมาที่เมนู refund กันเลยนะครับ ในเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูสำหรับการคืนเงินนะครับของออเดอร์ที่เรายกเลิกมาเนี่ยครับเขาก็จะคืนเงินเข้าเครดิตให้เราตรงนี้เลยนะครับ และในนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆบอกครบถ้วนเลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมยกเลิกบริการมานะครับ และต่อมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดคนดูนะครับอยู่ที่4คนนะครับผมจะลองกด refresh ดูนะครับว่ายอดคนดูเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดคนดูก็ยังไม่เพิ่มขึ้นมานะครับก็อย่างที่ผมบอกในเว็บไซต์ไปนะครับตอนนี้ระบบกำลังประมวลผลอยู่นะครับก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะรอจนยอดคนดูนะครับขึ้นครบเลยนะครับแต่ว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของคุณผู้ชมนะครับผมก็จะขออนุญาตตัดคลิปไปก่อนเลยนะครับ นี่นะครับยอดคนดูไลฟ์สดของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง 28 คนกันแล้วนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีการพูดผิดพลาดอะไรกันไปบ้างนะครับก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ